Make love.
พอเขาจะเสร็จ
ค่ะ
เขาก็ไม่เสร็จเขาก็อ่อนตัวหลังๆหนักค่ะ
อ้อ ยังไงคะ
เป็นเดือนไม่มีอะไรกันเลยค่ะคราวนี้หายไปเลยมันขาดอะเป็นไร ทำใจได้
เข้าใจ คุณผู้หญิงทุกๆคนคะคุณที่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ยแล้วบางครั้งแฟนของเรามีปัญหาเวลาที่ make love เนี่ยค่ะแล้วคุณก็ใช้ความเข้าใจนั่นเป็นเรื่องที่ดีค่ะแล้วคุณก็เข้าใจแล้วคุณก็ทำใจทำใจเข้าใจทำใจเข้าใจอยู่อย่างนี้นะ มันเฉานะคะแล้วจะต้องทำใจอย่างนี้ไปอีกกี่ปีกี่ชาติกันเนี่ยมาหาวิธีช่วยกันแก้ดีกว่าไหมคะชีวิตคุณผู้หญิงอย่างเราๆเนี่ยจะได้ happy กับเรื่อง make love กันสักทีวันนี้ค่ะมีประสบการณ์ดีๆนะคะจากคุณพี่หนึ่งท่านแชร์แบบเปิดอกกันเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมอยู่ตรงนี้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะกับพี่รพัฒน์วิสาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เคยมีปัญหากับคุณสามี
มีค่ะมีเยอะด้วย
อืม มีเยอะด้วย
มีเยอะเยอะแต่หลอกตัวเองมานานแล้วค่ะทำใจ
จริงนะคะ อา
เข้าใจ ไว้ใจ
อ้อ
ไม่เป็นไร
อ๋อไอ้ไว้ใจนี่อีกหนึ่งเรื่องแต่เราก็ต้องเอาทุกอย่างมาขมวดขมวดอยู่ด้วยกันเนาะปัญหาที่แฟนเรามีมีอะไรบ้างเออ
ติดเลทนิดๆนะคะ
ค่ะ
MaekLove
อา
หนึ่ง ไม่เสร็จพอเขาจะเสร็จ
โอ้ ค่ะ
เขาก็ไม่เสร็จเขาก็อ่อนตัวพออ่อนตัวเสร็จ
อ้อ อ้อ เราก็
เราก็
ค้างอยู่อย่างงั้นเออเราก็งง
งง เราก็งงพองงเสร็จทำยังไงดีล่ะ
ค่ะ
หลังๆหนักค่ะเป็นเดือนไม่มีอะไรกันเลยค่ะคราวนี้
ยังไงคะ
ปลุกไม่ตื่นฟืนไม่มีหนีไม่พ้น
<chuckles> หนีไม่ เฮ้ยอันนี้แย่นะสรุปตายมองเท
ยังไม่ถึงกับตายตัวเขาน่ะคึกนะอยากมีนะ
ไม่ใช่ ค่ะ
แต่ปลุกไม่ตื่น
คือน้องชายไม่ตื่นเลย
ไม่ตื่นเลย
แล้วแล้วแล้วพี่รพัฒน์เองก็พยายามปลุกหรือยังคะพยายามปลุกแล้วหรือยัง
สุดยอดค่ะทุกวิถีทางหนังเอ
เฮ้ย
วีกระตุ้นทุกอย่างพยายามพยายามแล้วก็อืมไม่เป็นไรเข้าใจนะสี่สิบยังกำลังคึก
ครบ เออ ค่ะ ใช่ยังยังยังถูกยังยังโอเคยังได้อยู่นะ
ยังกำลังคึกกัดมัน
อืม
กัดมันแต่ว่านี่เป็นเดือนหนึ่งเดือนผ่านไปสองเดือนผ่านไปมีผู้หญิงอื่นหรือเปล่ามีปัญหาเรื่องความไว้ใจแล้ว
เออ คือสี่สิบกว่าเนี่ยน่าจะเป็นแบบช่วงกลัดมันแต่ว่าแฟนเราเนี่ยไม่เราไม่ได้มันเลย
ใช่ ไม่มันเลย
ไม่ได้มันเลย
มันหายไปเลยเพื่อนๆหลายๆคนก็มีปัญหานี้นะแต่ว่าธรรมดาของผู้หญิงอะอายอายเสร็จทำยังไงล่ะไม่เป็นไรทำใจได้
ค่ะใช่ ค่ะ เข้าใจค่ะพี
รักกันไว้ใจกันเข้าใจกันไม่เป็นไร
่ แต่จริงๆในส่วนลึกมันแบบ
มันขาดอะ
แล้วเราทำยังไงต่ออะคะ
ทำยังไงต่อก็เกิดความขวนขวายแล้วทีนี้พอเพื่อนเรามาแนะนำว่าเอ้ยเนี่ยตัว
เออ
วี เอ็ม Plus เนี่ย
ค่ะ
ลองเอาไปลองสิแฟนเราใช้ได้ผลเราก็อ่ะโอเคเอามาลองเขาบอกเฮ้ยไม่ได้ผลหรอกเขาลองมาหลายอย่างเขาก็เริ่มไม่เชื่อไงพอไม่เชื่อเสร็จทำยังไงล่ะบังคับ
อา ผล อืม ค่ะ บังคับจับใส่ปากเลย
กิน ใช่สามสิบนาทีลองดูผลกันสิได้ผลจริงไม่จริง
ค่ะ
ตื่นค่ะ
โอ้ว้าว
ที่ปกติปลุกกันเป็นชั่วโมงมึงก็ไม่ตื่น แต่ตอนนี้แค่นิดๆหน่อยๆ
อะฮะ
ลุกเล่านิด
ไม่ขี้เซาอีกต่อไป
ๆถูกพอไม่ขี้เซาเสร็จก็เริ่มเสพ
อ๋อ อะฮะ
พอเริ่มเสพเสร็จแล้วก็คือถึงจะยังหมดแรงนิดๆหน่อยๆแต่พอติดต่อกันไปอาทิตย์สองอาทิตย์ตอนนี้ดีขึ้น
โอ๊ยเลิศมากเลยทางออกแบบว่าอย่างพี่ที่พี่รพัฒน์ใช้อยากให้แนะนำสาวๆหน่อยค่ะ
เลิศ ทางออกง่ายๆอย่างแรกเลยคือเราปรับความเข้าใจกันก่อนเขามีสาเหตุมาจากอะไรเราต้องดูจากที่ต้นเหตุเขาก่อนทำไมเขาถึงเป็นอย่างนี้ล่ะ
อา
ทำงานดึกนอนไม่เพียงพอกินเหล้าสูบบุหรี่เราไปหาปัจจัยเขามาก่อนสิ่งที่มันเสริมเข้ามาได้อย่างเช่นพวกอาหารเสริม
อืม อืม
ก็สำคัญ
ค่ะคุณผู้ชมคะใครอยู่ในระหว่างทำใจเข้าใจเปลี่ยนใหม่ค่ะ วี เอ็ม Plus จัดไปแล้วรับรองว่าคุณจะ happy แบบสุดๆเลยแบบพี่รพัฒน์ในวันนี้ขอบคุณประสบการณ์ MaekLove ดีๆที่มาแชร์กับคุณผู้ชมด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ทางรายการมีผลิตภัณฑ์ วี เอ็ม Plus มอบให้ด้วยนะคะ
โอ้โหขอบคุณค่ะ
เยี่ยมเลยมาไป Make Love ต่อ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากจะได้เอาไปเก็บไว้เป็นสต็อก
ยินดีค่ะ
spare ไว้ที่บ้านต่อ
เลิศโอ้เลิศนะ
สนใจโทรสั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ สาม หก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แล้วชีวิตคู่ของคุณต่อจากนี้จะยอดเยี่ยมสมกับที่รอคอยครับ